ดีมีความสุขโรงเรียนบ้านกระตาสคูลสัสดคร่ะเบสสวัสดีค่ะ Hello everyone Welcome to b a n k a t a School. Today, I'm proud to present about our toilet. Happy toilet, happy life. Let's take a look. โรงเรียนบ้านกะตาตรีทศยุทธอุปถัมภ์ได้ตอบสนองนโยบายมีการพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐานถูกลักษณะ ปลอดภัยเอื้อต่อการใช้งานส่งผลดีต่อสุขภาพกายทั้งสุขภาพจิตและสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีให้แก่นักเรียนและคุณครูโดยมีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก5สได้แก่สะอาดสะดวกสบายสุขลักษณะและสวยงาม Clean, keep it clean No bad. Convenient, easy to use, everything ready. Compatible, water, light, air. แล้วอย่าลืมมาใช้บริการสุขขาดีที่โรงเรียนบ้านกระตะตีทศยุทธอุปถัมภ์นะคะ